สวัสดีทุกท่านที่รอฟังไฮไลท์เรื่อง Chasing the Moon อยู่นะคะหรือว่าตำนานรักสองสวรรค์ภาคของเทียนฉี่เย่หมีค่ะ เรามาถึงไฮไลท์ที่ 14 แล้วนะคะ ก็ในตอนสุดท้ายของไฮไลท์ที่ 13 ก็คือว่าทางด้านของฟูหลิงนั้นผนึกกำลังกับเหล่าองครักษ์ของนางนะคะ ที่สวมใส่ ชุดม่วงหน้ากากม่วงนั่นแหละนะคะ เพื่อที่จะโจมตีฟานเยี่ยของพวกเราค่ะ ทีนี้นะคะก็ทางด้านไปสัวก็ตกใจแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวฟานเยี่ยนั้นก็จะตายนะคะ ก็เลยเอาหยกนะคะที่ฟานเยี่ยน่ะให้ออกมาแล้วจากนั้นก็คือเฉือน ใช้กริชนะคะมีดสั้นน่ะเฉือนไปที่ฝ่ามือของตัวเองเพื่อที่จะเอาเลือดนั้นน่ะมาหยดใส่หยกค่ะ ทีนี้หยกที่เปื้อนเลือดของไปส่วนนะคะ ก็กลายเป็นลักษณะเนี่ยเป็นเหมือนหมูที่มีปีกนะคะ เป็นเหมือนหมูที่มีปีกสีทองตัวโตๆค่ะ บินขึ้นไปนะคะ แล้วก็กลืนกินไอ้จรวดเมฆของทางฟู่หลิงนั่นแหละค่ะ ทีนี้ฟู่หลิงก็ตกใจนะคะ ที่อยู่ๆมันก็มีเหมือนสัตว์อสูรประหลาดเนี่ยโผล่มาได้อย่างไรกันนะคะ ฟู่หลิงก็แบบถึงกับก็อักเลือดออกมาเลยก็พ่นเลือดนะก็กระอักออกมาเต็มปากของนางเลย แล้วมองไปที่ไอสัตว์วิญญาณร้ายกาจที่ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าด้วยความตกใจ นี่มันตัวอะไร หมูมีปีกอย่างนั้นหรือมีสัตว์วิญญาณอยู่ หรือว่าฟานเย่นั้นกำลังจะขึ้นสู่ความเป็นกึ่งเทพแล้ว คือมนุษย์กึ่งเทพก็จะมีสัตว์ เทพเป็นของตัวเองนะคะ สัตว์วิญญาณน่ะไม่น่าแปลกใจเลยที่ตำหนักฮาวเย่นั้นแข็งแกร่งมากขึ้นในดินแดนทางเหนือ ทีนี้ค่ะ ทุกคนนะคะ รวมทั้งฟูหลิงด้วยก็เรียกว่าไอ้หมูปีกทองค่ะไอ้สัตว์ตัวนี้นะคะ หมูปีกทองนั้นก็ยังคงบินกระพือปีกอยู่อย่างหยิ่งพยอง ต่อหน้าของฟูหลิงอย่างดุเดือด ทางด้านของไปซัวเองนะคะ ตอนนี้ก็แบกชงเจ้าที่สลบอยู่แล้วก็โกยแนบเช่นกันค่ะ ส่วนทางด้านฟานเย่นั้นนะคะ ก็เหลือบมองไปที่หมูมีปีกนะคะ ที่ลอยอยู่ตรงหน้า แล้วก็มองไปทางทิศทางที่ไปซัวนั้นหนีไปค่ะทันใดนั้นเองนะคะ พลังเซียนจากชั้นเมฆก็ปรากฏขึ้นหวนจูนั่นเองปรากฏตัวขึ้นแล้วก็เตือนฟูหลิงว่า โลกมนุษย์ไม่ใช่ที่ที่ปีศาจนั้นจะมาสร้างความวุ่นวายฟูหลิงก็มองไปนะคะ คือยังไม่อยากที่จะไปอยากจะจัดการฟานเย่แต่ก็ต้องไปเพราะว่าพวกเซียนรู้แล้วนะคะ ฟูหลิงมองไปที่ฟานเย่อย่างไม่พอใจ ฟานเย่เจ้าจะไม่มีทางโชคดีแบบในครั้งนี้อีกต่อไปแน่นอนถ้าเจ้าออกมาจากตำหนักฮาวเย่อีกข้าจะไปถล่มที่นั่นซะ จากนั้นฟูหลิงก็สั่งพักพวกนะคะ ให้สลายตัวไปทันทีด้วยความแค้นค่ะ เมื่อพวกฟูหลิงไปแล้วนะคะเหวินจูเองก็ว้าไปเช่นเดียวกันเหวินจูนี้เป็นตัวแทนของทางเซียนที่มาถึงก่อนเพื่อนเลยนะคะ ทางด้านฟานเย่ค่ะ ก้มศีรษะลงแล้วก็ยกคิ้วขึ้น เจ้ามาได้อย่างไร เจ้าหมู หมูปีกทองได้ยินก็เอ่ยขึ้นว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพลังในร่างกายของท่านน่ะ ไม่สามารถจะปลุกข้าขึ้นมาได้ล่ะฟ่านเย่ ฟ่านเย่ก็มองไปในทิศทางของการหายตัวไปของปายซัวแล้วก็ยกคิ้วขึ้น นั่นก็เป็นเรื่องที่ข้าอยากรู้เช่นกัน ฟานเย่ก็เริ่มเดินแล้วก็เอ่ยว่า เจ้ามีชื่อใหม่ว่าอะไรดี หมูมังกรแล้วกันนะ <laughs> สัตว์วิญญาณที่บินอยู่ก็คิดตามคำพูดของฟานเย่ จากนั้นก็นึกได้ฮะหมูมังกร แล้วเขาก็โวยวายว่าไม่นะ ไม่ได้นะ ใครใครเป็นหมู ข้าเป็นมังกรสีม่วงในตำนาน ข้าไม่ใช่หมูมังกร ฟานเย่ก็เอ่ยอย่างเย็นชาว่าไม่ใช่งั้นหรือ จือหานก็เหยียดกรงเล็บหมูของเขาออกมาแล้วเขาก็หลบตาใช่สิจนกว่าผู้นั้นจะกลับมาณตอนนี้เขาจะเป็นอะไรได้ล่ะ นอกจากเป็นหมูเท่านั้น <laughs> จากนั้นในนิยายนะคะ เพื่อนๆก็เล่าเรื่องราวที่ตอนจือหานนะคะ จือหานก็คือมังกรสีม่วงในตำนานนะคะ ที่เป็นสัตว์เทพนะคะของทางด้านของเทียนฉี่ของพวกเรานั่นเอง ตอนที่จือหานนะคะ รีบเดินทางไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้านะคะ ไปถึงซางกู่ก็รู้ทุกสิ่งอย่างแล้วล่ะค่ะ ซางกู่นะคะก็โบกมือทีเดียวนะคะ เขาผู้เป็นบรรพบุรุษเผ่ามังกรสีม่วงก็ตกลงมาที่ภูเขาในทิเบตเลย แล้วก็กลายเป็นเนี่ยลักษณะเหมือนหมูบินได้นะคะ ก็ซางกู่ก็บอกว่าจนกว่าที่สัจเทพเทียนฉี่จะฟื้นขึ้นมา เจ้าถึงจะได้กลายเป็นแบบจือหานที่แบบคนรู้จักอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็ให้กลายเป็นหมูบินไปก่อนค่ะเพื่อนๆ แต่น่าจะเป็นมังกรอ้วนมากกว่านะคะ คือเพื่อนๆค่ะหวานต้องบอกไว้ก่อนนะหวานไม่เก่งภาษาจีนเลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยเรียนภาษาจีนมาก่อน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ใช้ดิกชันนารีแปลมาเช่นเดียวกันนะคะ ไอ้พวกหมูบินหมูมังกรอะไรพวกนี้ค่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียแล้วกันเนาะว่าเป็นจื่อหานของพวกเราลงมา แล้วก็ลักษณะของเขาก็คือยังไม่มีใครรู้ว่าเขานั้นเป็นจื่อหาน เพราะว่าดูแล้วไม่ใช่มังกรเท่ๆนะคะ ยังเป็นแบบลูกมังกรอ้วนๆหมูๆอะไรเงี้ยต้องมาอยู่คอยติดตามนะคะ จิตสำนึกของเทพเนี่ยแหละค่ะก็คือสัจเทพเทียนฉี่นั้นลงมาที่โลกมนุษย์นะคะ หลังจากที่ทุกคนนะคะไปกันหมดแล้วนะคะ ชิงอี้เพื่อนๆจำได้ไหมคะ ชิงอี้แห่งต้าเจ๋อซานไงศิษย์ผู้รอดชีวิตคนเดียวของต้าเจ๋อซานก็มาที่ภูเขามูเซียวนะคะ ชิงอี้นั้นก็เห็นคนตายเต็มไปหมดเลยค่ะ คิ้วของเขาก็ขมวด แล้วก็บันกับว่าพึมพำกับตัวเองว่าช่างเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งจริงๆในขณะนี้นะคะ ชิงอี้ของพวกเราเนี่ยเป็นระดับปรมาจารย์แล้วนะคะ เขามีความสนิทสนมกับท่านหยวนฉี่เซินจินมาก่อน อันนี้คือสิ่งที่ทุกคน รู้นะคะ ทุกคนในนิยายอ่ะนี่ชิงอี้เนี่ยตอนนี้เป็นผู้นำรุ่นใหม่ของเหล่าเซียนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะเขาก็ไปที่วังสวรรค์จริงๆแล้วตั้งใจไปเพื่อฉลองงานวันเกิดของบรรพบุรุษคุนลุนนั่นเอง ทันทีที่เขามาถึงประตูสวรรค์เขาก็สัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณปีศาจบนโลกมนุษย์ค่ะ ดังนั้นเขาก็จึงรีบลงมาอย่างโลกมนุษย์ ชิงอี้ก็กล่าวขึ้นด้วยเสียงที่ลึกล้ำว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจกล้าบุกรุกเข้าไปในอาณาจักรมนุษย์เพื่อฆ่าผู้บริสุทธิ์ทำลายกฎเหล็กของสามอาณาจักรต้องรีบรายงานจักรพรรดิสวรรค์เพื่อหารือกันอย่างรวดเร็วเอาละค่ะ จบฉากของทางด้านชิงอี้ไปนะคะ มาต่อที่ทางด้านเจ้าลาอูเต๋อไปซัวนะคะ ไปซัวนางก็ไม่ได้เดินเดินวิ่งวิ่งธรรมดานางแบกชงเจ้าด้วย <laughs> เรื่องนี้ไปซัวแบกผู้ชายตลอดเลยนะคะ วิ่งมาตลอดทางแบบไม่กล้าพักผ่อนเลยค่ะ จนกระทั่งฟ้ามืดนะคะ พระจันทร์ก็ขึ้นส่องแสงอยู่บนท้องฟ้าไปสัวก็จะค่อยๆนะคะ ค่อยๆวางชงเจ้าลงพิงกับต้นไม้เอาไว้ จากนั้นก็รีบวิ่งไปอาเจียนอย่างดุเดือดค่ะ เพราะว่ามันเหนื่อยมากนะคะ ทันใดนั้นเองไปสัวก็ตกใจมากกับเสียงที่ทักดังขึ้นมา เจ้าเนี่ยเป็นมนุษย์ที่น่าสนใจมากเลยนะ เป็นฟานเย่นั่นเองค่ะ เอนกายอย่างเกียจค้านบนต้นไม้นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าของทางไปซัวของพวกเราแล้วแสงจันทร์ก็ส่องลงมานะคะ เขาก็หล่อมากในสายตาของไปซัวค่ะ <laughs> ไปซัวกระโดดย่องย่องนะคะ พอได้สติแล้วก็พูดว่าเจ้าเจ้าเจ้าอ๋ออ๋อแล้วก็เปลี่ยนท่าทีอ๋อพี่มู เจ้าหนีออกมาได้แล้วยอดไปเลยนะ ส่วนทางด้านของเจ้าลาอูเต๋อนะคะ เมื่อชะเง้อมองมาดูตามเสียงแล้วเห็นว่าเป็นฟานเย่อยู่บนต้นไม้ค่ะ เจ้าลามันก็เลยแซงทำเป็นตายอีกที เพราะว่ามันก็รู้แหละว่า <laughs> คือแม้กระทั่งเป็นลามันก็รู้ว่าคนนี้อาจจะไม่ใช่คนนะคะสำหรับฟานเย่มันก็เลยแซงตายไปอีกทีนึงค่ะ ฟานเย่ก็เหลือบมองไปที่ไปซัวแล้วก็เอ่ยว่านี่เจ้าอย่ามาเสแสร้งเลยไปสัวก็หุบปากลงอย่างน่าสงสารนะคะคำว่าเสแสร้งตรงนี้ก็คือไปสัวนั้นไปเรียกเขาอย่างสนิทสนมว่าพี่มู่พี่มู่ไงก็บอก <laughs> ฟานเย่ก็บอกว่าจะไม่ต้องมาเสแสร้งหรอกไปสัวของพวกเราก็เลยหุบปากลงอย่างน่าสงสารนะคะ จากนั้นฟานเย่ก็กระโดดลงมาจากต้นไม้ไปสัวของพวกเราตกใจก็ถอยหลังอย่างอัตโนมัติค่ะฟานเย่ก็เดินตรงไปที่ชงเจ้าไปสัวก็ตกใจกระโดดเข้าไปขวางเอาไว้ถามว่าเจ้าจะทำอะไร เรื่องระหว่างเราไม่เกี่ยวข้องกับคนอื่นนะ ฟานเย่ก็หยุดชั่วคราวแล้วก็ถามอย่างเฉยๆว่า เจ้ารู้ว่าข้าเป็นปีศาจตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปสัวก็ตอบว่า ถึงเราเป็นมนุษย์เนี่ยแต่เราไม่ใช่คนโง่นะ เจ้าคิดว่าข้าหลงทางอยู่ในป่าโดยเปล่าประโยชน์งั้นหรือ ตอนที่ข้าตื่นข้าเห็นหลางจิ่นตัวน้อยน่ะนำผลไม้มาให้ข้า ไม่มีนิยายเรื่องไหนหรอกเขียนไว้ว่าเป็นมนุษย์แน่นอน มันต้องเป็นปีศาจแล้วพวกหมาป่าแล้วก็พวกโจรอยู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้น ข้าก็ว่าแปลกแล้วนะ เป็นเจ้าใช่ไหม เรียกมาถูกต้องไหม ไปสัวยิ่งพูดก็ยิ่งตื่นเต้นค่ะเผลอไปตบไหล่ของฟานเย่เข้าด้วยมือข้างหนึ่งนะคะคือนางอ่านนิยายมาเยอะไงแล้วนางคิดว่าพล็อตที่นางได้อ่านในนิยายมามันถูกต้องค่ะก็พูดไปก็เลยแบบโอ้ยใช่แน่ๆก็ไปตบไหล่ของฟานเย่ทีหนึ่งนะคะแต่ไปสัวก็ต้องชะงักค่ะเพราะว่านางได้สติแล้วนะคะโอ้ยตายแล้วไปตีได้ไงนะคะเมื่อเห็นสีหน้าอันแสนใจเย็นชาของฟานเย่แล้วอยู่ๆนางก็ขยับตัวไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันก็มีน้ำแข็งก้อนวงกลมกลมๆมันรัดร่างของไปซัวเอาไว้รัดใหญ่เลยนะคะไปซัวก็หงุดหงิดเรียกว่าฟานเจ้าฟานแต่ฟานเย่ก็ไม่ได้แสดงความเมตตาใดๆออกมาค่ะฝ่ามือของเขาก็ขยับเล็กน้อยก็ทำให้ก้อนน้ำแข็งนั้นรัดร่างของไปซัวแน่นเข้าไปอีกร่างของไปซัวก็ลอยขึ้นไปบนอากาศจนเท้าลอยฟานเย่ก็ถามว่านี่เจ้ารู้วิธีปลุกสัตว์วิญญาณได้อย่างไรไปสัวที่ร่างตอนนี้ถูกไอ้ก้อนน้ำแข็งนั้นรัดเอาไว้ลอยอยู่กลางอากาศก็รีบบอกว่าเมื่อคืนน่ะตอนข้ามึนๆข้าได้ยินแว่วๆว่าเจ้าพูดว่าข้าสามารถปลุกหลงอี้ได้แล้วก็มีแค่หยกอันนั้นเท่านั้นที่เจ้าให้กับข้าและข้าเคยสัมผัสมันข้าก็เลยเดาเอาไงแต่ทำตามนิยายที่ข้าเคยอ่านเนี่ยนิยายบอกให้ใช้เลือด <laughs> ข้าก็เลยใช้เลือดซึ่งข้านั้นก็ไม่รู้จริงๆว่าไอ้หลงอี้นะมันคืออะไรถ้าข้ามีเจตนาร้ายข้าจะช่วยเจ้าทำไมกันล่ะดวงตาของไปสัวเป็นสีแดงนะคะจะร้องไห้แล้วค่ะแล้วก็กำมือตัวเองแน่นเอาละใช่มีบางอย่างข้าโกหกเจ้าแต่เจ้าเองก็โกหกข้าเช่นกันนะเจ้าอ่ะไม่มีสิทธิ์มาฆ่าข้าข้านั้นเปรียบดังมดเจ้าอยากฆ่าก็ฆ่าข้าคนเดียวคนอื่นน่ะไม่เกี่ยวข้องอะไรไปสัวก็เอียงคอไปทางชงเจ้าคือส่งซิกว่านั่นน่ะคนนั้นน่ะชงเจ้าเป็นคนอื่นจะฆ่าไม่ได้นะที่อยู่ใต้ต้นไม้อ่ะการเป็นปีศาจน่ะมันก็ต้องมีคุณธรรมด้วยไปสัวของพวกเราก็ด่าไปนะคะปล่อยเขาไปแล้วเอาชีวิตข้าไปไปสัวก็คำรามแล้วก็จ้องมองไปที่ฟานเย่ค่ะฟานเย่ก็เงียบไปนานแล้วก็เอ่ยขึ้นว่าเจ้าอ่านหนังสือนิยายมากเกินไปหรือไม่แล้วใครบอกเจ้ากันว่าปีศาจน่ะมีคุณธรรมไปซัวพอได้ยินก็ถึงกับพูดไม่ออกเลยนะคะฟานเย่ก็หันหลังค่ะแล้วแสงปีศาจมันก็ว้าไปที่คอของไปซัวนะคะไปซัวก็พูดพึมพำนี่ข้ากำลังจะหมดสติอีกแล้ว <laughs> ความรู้สึกนะคะวิงเวียนศีรษะก็เกิดขึ้นค่ะแล้วไปซัวนางก็ค่อยๆหลับตาลงและล่างก็ค่อยๆล่วงลงมาบนพื้นนะคะใบหน้าที่ไม่แยแสของฟานเย่ก็ทำให้ไปซัวน้อยใจเล็กน้อยมือของนางก็ยื่นออกไปค่ะด้วยพลังสุดท้ายนะคะคือมือนางอ่ะยื่นไปในทิศทางที่ฟานเย่อยู่นั่นแหละค่ะประมาณว่าช่วยข้าหน่อยแต่ก็พูดอะไรไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็คิดในใจว่านี่ข้าน่ะช่วยปลุกไอสัตว์ประหลาดให้เจ้าแล้วนะเจ้าจะมาทิ้งข้าไว้อย่างนี้นั่นเหรอแล้วไปส่วนนะคะก็สลบไปค่ะในขณะที่ศีรษะของนางกำลังจะตกถึงพื้นนะคะทันใดนั้นก็มีแสงปีศาจเข้ามาโอบอุ้มนะคะศีรษะของไปซัวเอาไว้จากนั้นก็ล้อมรอบร่างของไปซัวแล้วก็พาลอย ดๆๆไปนะคะอยู่ข้างๆชงเจ้าค่ะทีนี้จื่อหานหรือว่าหมูมังกรบินได้นะคะก็ออกมาจากแขนเสื้อของฟานเย่แล้วก็เอ่ยว่าท่านก็รู้อยู่แล้วว่านางเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดานี่ท่านไปแกล้งนางทำไมขอรับฟานเย่ก็ไม่ตอบนะคะเพียงแต่พูดขึ้นว่าทำไมเลือดของนางถึงปลุกเจ้าได้ล่ะจื่อหานก็เอ่ยขึ้นว่าวัสดุจากสวรรค์และสมบัติของโลกเนี่ยเกิดในสวรรค์และแผ่นดินในโลกพลังปีศาจของข้านั้นมาจากสวรรค์ผสานกับแผ่นดินบนโลกบุคคลนี้อาจจะลงมาจากสวรรค์หรือบางคนอาจมีพรสวรรค์โดยสายเลือดที่ไม่ธรรมดาแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีบุคลิกอะไรที่แสดงความเป็นเซียนแม้แต่น้อยมันคงเป็นเรื่องบังเอิญที่เลือดของนางเกิดตรงกับพลังวิญญาณของข้าเลยสามารถปลุกข้าได้ขอรับ แต่จื่อหานก็ยักไหล่ที่มีปีกของเขาเล็กๆนะคะปีกเล็กๆของเขานั่นแหละก็บอกพูดต่อไปว่านางเป็นมนุษย์หลังจากที่นางปลุกข้าขึ้นมาด้วยเลือดเนี่ยก็จะทำให้อายุขัยของนางสั้นลงไป10 ปีน่าเสียดายที่เลือดดีๆแบบนี้คงไม่สามารถใช้ปลุกสัตว์วิญญาณได้ถึง 2-3 ครั้งหรอกจื่อหานในเวอร์ชั่นหมูมังกรบินนะก็บินไปหาไปซัวค่ะแต่ทันใดนั้นกองกำลังเซียนนะคะกำลังพุ่งตรงมายังสถานที่แห่งนี้ฟานเย่ก็ขมวดคิ้วแล้วก็โบกมือแล้วก็ม้วนเจ้าหมูมังกรของเขาเนี่ยแหละค่ะเหาะแล้วก็วาบหายไปเลยนะคะชั่วอึดใจเดียวค่ะชิงอี้นั่นเองนำทีมกองกำลังเซียนมาปรากฏตัวที่ริมแม่น้ำนี่แหละเขาเห็นแสงสีเงินในระยะไกลออกไปแล้วนะคะแล้วก็ต้องการจะไล่ล่าไอ้พลังวิญญาณปีศาจนั้นไป แต่เซียนคนหนึ่งก็เอ่ยขึ้นว่าท่านชิงอี้มีคนอยู่ที่นี่มีคนอยู่ที่นี่พวกเขาก็หันมาแล้วก็เห็นปายซัวแล้วก็ชงเจ้านะคะพร้อมทั้งเจ้าลานั้นก็นอนสลบอยู่ใต้ต้นไม้ค่ะชิงอี้ก็รีบเข้าไปดูใกล้ๆแล้วก็เห็นว่าได้รับบาดเจ็บเพียงภายนอกเท่านั้นดูแล้วพวกเขาคงออกไปเที่ยวตอนกลางคืนแล้วอาจจะพบกับพวกเผ่าปีศาจเข้าดูจากลักษณะแล้วน่าจะต้องร่ำรวยแล้วก็มีเกียรตินะเดี๋ยวพวกเจ้านะส่งพวกเขากลับบ้านในเมืองแล้วกันส่วนข้านั้นจะไปกับกองกำลังเซียนส่วนหนึ่งเพื่อที่จะตามแสงสีเงินนั่นไปเอาละค่ะหวานขอหยุดนะคะจบไฮไลท์ที่14ไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะคะก็มาถึงตรงนี้แล้วถ้าเพื่อนๆเกิดความไม่เข้าใจหรืองงตรงไหนสามารถจะคอมเมนต์มาถามหวานได้นะคะหรือไม่ก็อาจจะมีเพื่อนๆมาช่วยกันตอบนะคะว่า ฟานเย่ทำไมถึงมีพลังปีศาจเข้มข้นขนาดนี้ก็เพราะว่าท่านเทียนฉี่ของพวกเราเป็นสัจเทพนะคะเป็นเทพเจ้าแห่งปีศาจนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นพลังของเขาก็จะต้องมีไอของความเป็นปีศาจอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นลงมาที่โลกมนุษย์เนี่ยเป็นเขตดูแลของทางวังสวรรค์ค่ะเพราะฉะนั้นเหล่าบรรดาเซียนจากวังสวรรค์ก็ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่โลกมนุษย์ที่เนี่ยนะคะก็จะต้องลงมาจัดการทันทีนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเหล่าเซียนถ้าเขาจับสัญญาณของคลื่นปีศาจได้เขาก็จะลงมาที่โลกมนุษย์เช่นเดียวกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเดี๋ยวตามหวานไปค่ะพบกันกับไฮไลท์ที่15นะคะกำลังสนุกเลยเอ๊ะ จะโดนส่งกลับไปหาพ่ออีกแล้วหรือเปล่าสำหรับไปสัวไม่น่าเนาะพวกเราน่าจะเดาได้ว่านางจะต้องไปหาสำนักเซียนป่ะเพราะนางอยากบรรลุเป็นเซียนเป็นเทพเจ้านะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ